สวัสดีค่ะทุกคนยามเช้านะคะ มาชมสวนเข้าสวนกันกับต่ายค่ะ บวบนะคะ เก็บรอบที่หกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ออกมาดกจริงๆค่ะ วันนี้จะเป็นรอบที่หกนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเก็บกันเนี่ย เดี๋ยวต่ายก็จะพาเดินชมก่อนค่ะ ลูกยาวมากนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ยาวมากค่ะทุกคน ถึงเวลาเก็บแล้วนะคะ เนี่ยเกือบจะแก่แล้วนะคะ เพราะว่าต่ายมองไม่เห็น คือทีแรกเนี่ยลูกเนี้ยเขาอยู่ด้านบน นี่อยู่ด้านบนนี้นะคะ แล้วต่ายเพิ่งเพิ่งเอาลงมา เพื่อให้เขาห้อยลงมาจะได้มองเห็นง่ายนะ นี่ลูกนี้งองออยู่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มีทั้งบวบแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะทุกคน ถั่วฝักยาวก็ออกแล้วนะคะ อ่า เข้ามาในสวนบริเวณนี้ก็จะร่มรื่นอย่างนี้เลยค่ะ เย็นสบายเลยนะคะ ใบไม้เนี่ยแหละ ทำให้เราเย็นสบายสดชื่นค่ะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาว ก็จะได้ทำเมนูตำถั่วกันแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่เว้นว่างไปนานเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ นี่เขากำลังจะเริ่มออกมาอีกแล้วนะคะ เล็กๆอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็คือเก็บได้แล้ว กำลังกรอบเลยค่ะ ถั่วฝักยาวก็ยาวมากนะคะ อืม พาเพื่อนๆเดินชมนะ อันนี้ก็คือ <laughs> มารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้ เขาเลื้อยของเขาเองนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็รอเก็บผลผลิตเลยนี่ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาว อือหือ สดชื่นดีจริงๆเลยค่ะทุกคน อ่า บวบนะคะ มีหลบอยู่ตามใบค่ะ นี่เลย เก็บรอบที่หกก็คือรอบนี้นะคะ หกรอบแล้วค่ะ นี่ลูกนี้ด้วยนะคะ มีซ่อนอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ เราต้องดูดีๆอ่ะ บางทีเขาหลบอยู่ตามใบค่ะ สดชื่นมากนะคะทุกคน วันนี้ก็พาเดินมาดูนะคะ ในสวนนะคะ นี่ บวบหลบอยู่นะคะ กับลูกนั้นนะคะ อ่า เดี๋ยวต่ายถอยมา เพื่อนๆจะได้มองเห็นมุมกว้างมากขึ้นนะคะ อ่า นี่ค่ะ สดชื่นมากนะคะ บริเวณนี้ต้นมะเขือเทศก็กำลังเจริญเติบโตสูงเลยค่ะ เริ่มติดดอกออกผลกันแล้วค่ะ นี่มะเขือเทศในราวฝั่งนู้นด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทางนี้เป็นต้นพริกค่ะ เก็บตลอดค่ะ ต้นพริกนี่คือ จำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าเด็ดไปกี่รอบคือเก็บตลอดนะคะ จนกว่าต้นเขาจะตาย ตอนนี้ยัง ยังไม่ตายค่ะทุกคน ก็มีผลผลิตให้เราได้เก็บกันตลอดเลย นี่ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็พามาดูผลผลิตนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะไปเก็บผลผลิตกันเลยนะ นี่ค่ะ ตัดมาแล้วนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวจะให้ดู ว่ายาวจริงๆนะคะ โอ้โห วัดความยาวก่อนนะคะ นี่ ศอกนะคะ ฝ่ามืออยู่นี่ ยาวจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ แม่ก็กำลังตัดให้เราอยู่นะคะ อืม วันนี้ก็จะตัดทั้งบวบแล้วก็ถั่วฝักยาวไปด้วยเลยค่ะ นี่แม่ถั่วฝักยาวนี่นี่ นี่ถั่วฝักยาว เนี่ย อืม นี่ ตรงนี้ ตรงนี้
ใช่
โอ้ ฟินฟินเลยค่ะทุกคน
ตวัดมาดูหน่อย
ตรงนี้ได้ยัง อ่ะ ยังไม่ได้
อืมยัง
ฝั่งทางนู้นนะแม่บวบนู่น โอ้โอ้ระวังล้มนู่น อันนั้นได้ยัง เออ อันนั้นอะได้ยัง อ่า โอเค
มี
ตรงไหนอีกไหม
ซ่อนใบไหม
คือเราต้องเปิดดูตามใบด้วย อืม
ซ่อนใบ
อ้าว หยิบตะกร้าให้ก่อน
ทางนู้นพอตัดยัง มีซ่อนใบไหม เออ
นี่ไงนี่นี่ไงแม่เออ
อ๋อทางนี้ด้วยอืม
มันใบมันบังไว้
ทางนี้บางใบ
โอ้ ลูกใหญ่เลย
ทางนี้บางใบหมด
อืม ข้างบนด้วยแม่ เนี่ย นี่ลูกนี้ ได้ยังนี่
ได้แล้ว
อ่า ตัดเลย
ต้นถั่ว
เนี่ยค่ะทุกคนตัดแล้วนะคะ ได้เพียบเลยค่ะ บวบ ถั่วฝักยาว รอบนี้ถั่วฝักยาวไม่เยอะนะคะ แต่ว่าบวบเนี่ยเพียบเลยค่ะ
ถั่วฝักยาวเพิ่งเริ่ม
ถั่วฝักยาวเพิ่งเริ่มนะคะ โอ้โห ผลผลิตดีจริงๆค่ะ รอบที่หกแล้วค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ